สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพามาพบกับพี่ธีระศักดิ์ม่วงแย้มครับชาวนามืออาชีพจากศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย วันนี้จะสอบถาม หัวใจของการเป็นชาวนาอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม ผมธีรศักดิ์ม่วงแย้มอยู่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ ผมก็เป็นชาวนาอีกคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้การทำนามา เพิ่งจะทำนามาได้7 ปีครับที่มาทำ นาแล้วก็ ทำรถดำนาด้วย นี่ก็ทำนาเองด้วยครับ หัวใจของชาวนาหนึ่ง อยู่ที่ การดูแลและการเพาะกล้า หัวใจตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นการเพาะกล้าที่ว่าเราจะต้องดูให้ดีแล้วก็ เลี้ยงกล้าให้ดีแล้วเราถึงจะเอาไปดำนา เอาไปดำเอาไปลงในแปลงนาที่เราจะไปดำนะคือต้องหนึ่งดูแลกล้าให้ ดีว่าอย่าให้เป็นโรคอย่าให้ตัวเป็นตัวแมลง อย่าให้ตัวแมลงลง เนี่ยคือการโรคการแมลงตอนนี้เราก็ต้องดูแลจาก หัวใจของชาวนาก็คืออยู่ที่การเพาะกล้า การเพาะกล้าเนี่ยถ้าเพาะกล้าไปไม่ดีเราก็เอาไปดำไม่ได้ผล มันก็ไม่แตกกอบแตกกอมันก็ไม่ค่อยดีมันก็จะปโลเปเลทำให้ ป่วยไปเลย เนี่ยคือหัวใจของชาวนาเนี่ยคือหนึ่งเรื่องการเพาะกล้า และก็ดูแลรักษาบำรุง เวลาที่เราดำไปแล้วครับผม แล้วอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็เราก็ จะหาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลเนี่ย มาทำแทนแรงงานที่เราหายากเนี่ยตอนนี้คือแรงงานเราก็ ค่าแรงเราก็สูงเราก็พยายามลดต้นทุน ทำให้หาเครื่องมือเนี่ยมาทำให้ลดต้นทุนหนึ่งจะเบาค่าแรง อย่างเรื่อง ดำนาเนี่ย ถ้าเราออกรถดำนามา นาเรามีเยอะเราออกรถดำนามาส่วนตัวเองก็ได้ เราก็ดำได้แล้วก็มาหาผมที่แผ่นเพาะกล้าเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ ว่าการทำกล้าเป็นยังไงหรือว่า จะมาให้ผมเพาะที่นี่ก็ได้ออกแต่ตัวรถมา เนี่ย มันก็จะลดค่าแรงงานคน ดำได้เยอะเลยครับ
อันนี้ก็เหมือนแบ่งงานกันทำนะครับ
ครับผม ก็แบ่งงานกันทำ
ไม่ต้องไปทำเองทุกอย่าง
ครับผมไม่ต้องทำเองทุกอย่างฮะ
ก็ให้คนที่เขามีความชำนาญรับหน้าที่ไป
รับหน้าที่ไปครับคนที่มีคนไหนชำนาญมากก็ให้รับหน้าที่ไปครับผม
แล้วเรามีวิธีการดูแลลูกค้าเราเป็นไงครับเพราะว่าวันนี้เราก็เหมือนกับเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่ง
ครับคือดูแลลูกค้าเนี่ยคือผม จะแนะนำเขาให้ลดต้นทุนให้เราลงทุนน้อยๆครับผมที่แนะนำให้เขานะ
ครับ
ลูกค้าผมทุกรายทุกรายนี่คือผมจะแนะนำทุกรายเลย อย่าไป ทำแบบว่า อยากจะได้ให้มากๆแต่ว่าที่ไหนได้คือเราไปเพิ่มต้นทุนน่ะ ทีนี้ผมก็แนะนำให้เขาลดต้นทุนดีกว่าครับ
มีอะไรบ้างครับ
เรา ครับผม
วิธีการลดต้นทุนนะครับที่แนะนำ
วิธีการลดต้นทุนหนึ่งเราจะถ้าพูดถึงเราใช้ รถดำหรือทำกล้าดำเนี่ยคือหนึ่งจะลดปริมาณหนึ่งค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ที่เราลดต้นทุนน่ะ ถ้าเราใช้รถดำเนี่ยคือ บางทีชาวนาบางคนเขาไม่เชื่อว่า จะลดต้นทุนได้ยังไง ถ้าอยากได้คำแนะนำที่ว่าลดต้นทุนแบบไหนอ่ะ ผมก็จะอธิบายได้ หนึ่งถ้าสมมติว่าเป็นนาหวานกับนาดำอ่ะเราอยู่คู่กันเลยเราทำแปลงคู่กันให้ลองทดลองดูได้เลยว่า แปลงนี้หวานแปลงนี้ดำพี่ลดต้นทุนตรงไหนเข้าใจไหมหนึ่งพี่ลดต้นทุนเรื่องการสูบน้ำ หนึ่งละเพราะพี่หวานพี่ต้องหวาน ก่อนที่จะสูบน้ำใส่อ่ะ พี่จะต้องปล่อยให้ที่แห้งจนแห้งจนเราเดินไม่ ยุบเลยนะปล่อยแห้งแต่กำแหงแล้วเราสูบน้ำใส่ครั้งแรกอ่ะนาหวานอ่ะพี่ลองคิดดูพี่ใช้น้ำมันหมดไปเท่าไหร่ นะแล้วมาเปรียบเทียบกับนาดำนาดำเนี่ยพอเราดำเสร็จไปปุ๊บ3 วันเราน้ำเข้าแล้ว3 วันถึง5 วันเนี่ยเราน้ำเข้าไปถามว่าเราจะเปลืองน้ำมันไหมเราจะได้น้ำปริมาณได้ไวกว่านาหวานไหม ตรงนี้คือ1ลดต้นทุนขั้นแรกฮะ ขั้นที่2ก็คือ1ปุ๋ยยาฉีด เราก็ลดไปแล้วยาฆ่าหญ้าเราก็ลดละ คือวัชพืชเราก็ไม่รกมากเพราะเราดำไปได้ 3-4 วันเราน้ำใส่เลย มันก็จะลดต้นทุนเรื่องการคุมหญ้า ยาฆ่าหญ้า แล้วไปเราก็ประหยัดปุ๋ยด้วย ครับผม
แล้วเรื่องโรคแมลงครับ
เรื่องโรคแมลงก็ลดลงครับ เรื่องยาฉีดก็ลดลงเพราะมันมีช่องอากาศของในร่องแถวของนาดำอ่ะ มันจะเป็นร่องแถวเป็นแนว คือมันจะมีลมผ่านอยู่มีช่องลมผ่านได้ตัวแมลงก็ลดลงยาฉีดของแมลงนี่คือลดลงแน่นอนเลยครับ จากนาหว่านเราเคยฉีด10 วันครั้ง7 วันครั้งนาดำเนี่ยผมให้15 วัน ต่อ1ครั้ง เผลอๆ1 เดือนครั้งหนึ่ง จนกว่าถึงเก็บเกี่ยวเนี่ย ที่นาหว่านนาดำที่ผมดำอยู่เนี่ยที่ผมดำเนี่ย ผมฉีดแค่3 ครั้งเอง จนกว่าเก็บเกี่ยวเลยครับ ถึงเก็บเกี่ยวแล้วฮะ นี่วิธีการลดต้นทุนฮะ ปุ๋ยเราก็หว่านน้อยลง จากเราเคยนาหว่านเราหว่านไร่ละ ลูก แล้วมานาดำเราหว่านไร่ละแค่25 โล30 โลเองครับต่อ1ไร่ฮะ
ก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
แล้ว ประหยัดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งแล้วการผลผลิต ออกมา คือ รวงของนาดำเนี่ย ใหญ่กว่านาหว่านครับให้ลองเปรียบเทียบกันได้เลยครับผม
แล้วตลาดต่างกันไหมระหว่างนาหว่านกับนาดำ
อ๋อตลาดก็คือว่าโรงสีเขาก็เลือกอยู่ฮะถ้านาดำเนี่ยเขาจะซื้อราคาแพงหน่อย ท่าน
บวกให้อีก
ครับผม ฮะ
แล้วถ้าสวยๆเพื่อนบ้านก็เหมาเมล็ดพันธุ์
เหมาเมล็ดพันธุ์เลยครับถ้าเห็น เหมาแปลงเลยฮะตอน เพราะเจอมา2แปลงแล้วครับที่ ชาวบ้านเห็นแล้วลูกค้าเห็นแล้วว่าอันนี้น่าไว้พันธุ์เนี่ย คือสองสามรายแล้วครับที่ผมไปแนะนำอยู่ครับผม
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับหัวใจในการทำนา
ครับผม
แนวทางในการลดต้นทุนนะครับ
อยากให้ลดต้นทุนครับ
จากพี่ธีรศักดิ์ม่วงแย้มนะครับ
ครับผม
จากศรีสำโรงสุโขทัยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ